ถ้าฟังเรื่องนี้จบแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้หลายๆ คนต้องได้เสียวดากเวลาได้เดินไปซูเปอร์มาร์เก็ตกันเลยทีเดียวแล้วครับ คือถึงแม้แอดเองที่เป็นผู้ชายเนี่ยก็ยังรู้สึกสยิมกึ๋ยกับเรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้นเลยว่าโลกเรานี่มันมีคนบ้าๆอะไรขนาดนี้เลยเหรอขนาดอยู่ในซูเปอร์นะครับมันยังไม่ปลอดภัยกันเลย ที่ถ้าหากใครอยากรู้แล้วว่ามันคืออะไรนะครับ เราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้ครับ รายการที่จะนำเอาเรื่องราว dark ๆ แล้วก็จังไรจากทั่วโลกมาเล่าเป็นเพื่อนกล่อมนอนหรือว่าเพื่อนคู่ขับรถกันเองนะครับ โดยเรื่องนี้เนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นที่ซูเปอร์แห่งหนึ่งที่ต้องขอบคุณพระเจ้าที่มันไม่ใช่ซูเปอร์ที่ไทย คือมันเป็นห้างที่สหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งตอนนั้นก็จะมีคุณป้าใจดีคนหนึ่งนะครับ นามว่าเคที่ปีเตอร์ครับ เธอก็ได้นำรถเข็นของแบบรถเข็นซูเปอร์น่ะ เอามาเข็นกลับให้เข้าที่นะครับ ที่แอดอยากจะให้เพื่อนๆลองนึกภาพตามนิดนึงว่าไอ้ที่เก็บรถเข็นของห้างอันนี้เนี่ยมันจะกองกองอยู่ข้างๆกับประตูเลื่อนเข้าออกที่มันติดกับลานจอดรถพอดีนะครับ ที่ไอ้ประตูทางออกเนี่ยมันก็ไม่ได้มีขนาดอะไรที่ใหญ่กันมากหรอกครับ ดังนั้นเองตรงนั้นเนี่ยก็มักจะมีคนที่เดินเข้าออก แล้วก็อาจจะชนกันจนเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ซึ่งเอาจริงๆไอ้ตอนที่เกิดเรื่องนี้เนี่ยคุณป้าเคที่ก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องเอารถเข็นมาเก็บก็ได้นะครับ เพราะว่าไอ้ช่วงเวลาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาของปี 2020 ฮะ ปีที่เพื่อนๆยังจำได้ไหมว่าทุกคนจะต้องพกสเปรย์วิเศษไปแบบจับอะไรมาซื้ออะไรทุกอย่างก็ต้องพ่นสเปรย์ราวกับเป็นนางฟ้าเลยฮะ โอ้เดี๋ยวมันจะมีเชื้อโรคโควิดติด หรือว่าทุกคนก็จะพยายามไม่เดินชนตัวไม่แตะอะไรว่าแบบอีนี่จะเป็นโรคหรือเปล่า ยังจำได้ไหมฮะ ช่วงเวลานั่นแหละ แต่ด้วยความที่คุณป้าเองนะครับ เธอเป็นคนดี เธอก็เห็นว่าไอ้การที่เอารถเข็นมาเก็บที่ห้างเนี่ย มันเป็นหน้าที่ของคนมีการศึกษาเขาทำกัน เธอก็เลยได้ลากเอารถเข็นมาเก็บนี่แหละครับ แต่ทว่าเหมือนกับการทำดีของเธอมันจะให้โทษครับ เพราะว่าในเวลาต่อมานะครับ ขณะที่คุณป้ากำลังได้เข็นรถเข็นเข้ามาอย่างทางประตูเนี่ย มันก็มีชายแก่อีกคนที่น่าจะอายุสักประมาณ 50 กว่าๆนะครับ เดินเข้าตามหลังป้าแกมา แล้วก็เล็งจังหวะที่ป้าแกได้หันดากออกมาจากนอกประตูนะครับ พุ่งเข้าไปชนป้าเลยที่การชนเนี่ยมองผ่านๆในตอนแรกนะครับ ก็จะเหมือนกับการเดินชนธรรมดาที่แอดบอกว่ามันเป็นประตูแคบๆนั่นแหละ แต่ถ้าว่าป้าแกนะครับถึงกับร้องกรี๊ดขึ้นมาดังลั่นเลยครับ ที่ทำไมกันล่ะ แค่ชนขนาดนั้นเนี่ยป้าต้องร้องกรี๊ดด้วยครับ นั่นก็เพราะว่าชายแก่คนนี้เนี่ยเขาได้พกสิ่งหนึ่งเข้ามาอยู่ในกระเป๋าเสื้อโค้ทเขาด้วยนั่นเอง นั่นก็คือเข็มฉีดยาฮะ ที่ข้างในนั้นเนี่ยมันก็มีของเหลวอะไรใส่อยู่ก็ไม่รู้ ที่เมื่อชายแก่คนนั้นเห็นสบโอกาสนะครับแกก็เดินเข้าไปจึกยังบั้นดาของป้าอย่างรวดเร็วครับ หลังจากนั้นก็ดึงมันออกมา คืออันนี้ถ้าเล่าเฉยๆนี่เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นภาพเอาเป็นว่าแอดเอาวิดีโอจากกล้องวงจรปิดมาให้เพื่อนๆดูหน่อยละกัน ที่ถึงแม้ว่าภาพมันจะไม่ชัดเจนเราจะไม่สามารถมองเห็นได้ว่าในมือของชายคนนั้นมันมีเข็มหรือเปล่านะครับแต่ถ้าว่าเราจะสามารถเห็นโมเมนต์ตอนที่ป้าแกเนี่ยโดนอิตาลุงพุ่งชนได้ครับว่าป้าแกเนี่ยสะดุ้งโหยงแบบผิดปกติที่แบบมันไม่เหมือนกับคนสะดุ้งเวลามีคนมาชนกันธรรมดานะครับหรือถ้าใครที่เอาแต่ฟังเสียงแอดอยู่เนี่ยท่าทางของคุณป้าคนนั้นนะครับก็จะเป็นการกระเด้งแบบแรงแบบแอ่นตัวเลยนะและถ้ามีเสียงก็คงจะเป็นการร้องกรี๊ดด้วยนะดูจากหน้าของป้าที่ได้เหยเกไปนะฮะที่ตอนแรกหลังจากที่แกได้ถูกชนไปเนี่ยป้านะครับก็ไม่ได้คิดด้วยว่าไอ้การเจ็บๆที่บันดาแกเนี่ยมันเป็นการโดนเข็มจั่วเข้าไปครับ คือแกคงคิดเหมือนกับว่ามันอาจจะเป็นพวกแมลงผึ้งต่อแตนอะไรมาต่อยแกเข้าไปนะครับ เพราะโมเมนต์แรกหลังจากที่เธอได้ดุ้งไปนะครับป้าแกก็ก้มลงไปมองหาที่พื้นเลยว่าจะเป็นพวกเศษผึ้งอะไรหรือเปล่าเพราะปกติเวลาผึ้งที่มันต่อยเสร็จแล้วใช่ไหมเหล็กในมันหลุดไปมันก็จะตกลงไปที่พื้นแล้วก็ดิ้นแงกแงกแงกตายแต่ถ้าว่าไม่มีครับแล้วอีกอย่างหนึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็นห้างมันจะมีผึ้งอยู่ได้ยังไงล่ะป้าไม่ได้ไปเดินป่าอยู่เอ๊ะหรืออาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเป็นการจี้ของบุหรี่เพราะแบบอาจจะมีใครเดินคีบบุหรี่มาในมือแล้วไม่ระวังแล้วก็เผลอไปจี้แกไงเพราะป้าแกได้บรรยายถึงความเจ็บปวดนั้นนะครับว่ามันเจ็บแป๊บๆราวเหมือนกับว่ามีใครเอาไฟมาลนนะครับป้าก็เลยมองหันไปดูว่ามีใครได้ถือบุหรี่อยู่หรือเปล่าแต่ว่ามันก็ไม่มีอีกนั่นแหละครับที่ระหว่างนั้นเองรู้หรือไม่ครับว่าอีตาลุงโรคจิตนี่เนี่ยมันทำอะไรมันก็ตีเนียนต่อครับคือทำตัวเหมือนกับว่าเป็นประชาชีที่ดีนะครับเห็นผู้หญิงร้องกรี๊ดก็หันหลังกลับไปมองถามว่า คุณเป็นอะไรไหมครับคุณมีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าแล้วก็แกล้งทำเป็นมองที่พื้นราวกับว่าจะมาหายุงอะไรที่มาต่อยป้าไม่ใช่ผึ้งฮะถ้ายุงต่อยนี่ก็แย่เลยนะแฮชแท็กเมาช็อกโกแลตอีกแล้วที่เมื่อป้าแกนะครับได้หาสาเหตุความเจ็บปวดของเธอไม่เจอสักพักเนี่ยป้าแกก็เลิกสนใจไปครับแล้วก็เดินออกนอกห้างไปแต่ทว่าสิ่งที่ตามมาก็คือไอ้ชายแก่คนนั้นนะครับมันได้เดินตามคุณป้าออกไปข้างนอกด้วยครับตามไปจนคุณป้าเริ่มเอะใจแล้วว่ามันจะต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลเกี่ยวกับชายคนนี้แน่ๆเลยที่ตอนแรกนะครับป้าก็คิดว่าอีตาลุงคนนี้เนี่ยคงจะเป็นคนที่คีบบุหรี่มาหรือเปล่าแล้วแบบมือไม่ระวังก็พลาดไปโดนตูดป้าแกไงแต่ว่าไอตอนที่โดนเนี่ยก็ไม่อยากจะยอมรับหรอกว่าตัวเองเป็นคนทำผิดอะไรก็เลยแบบแกล้งตีมึนไป คือเพื่อนๆเคยมีโมเมนต์นี้ไหมครับแบบเราโดนจับผิดอะไรได้นิดนึงทั้งๆที่ว่ามันไม่ใช่เรื่องราวอะไรใหญ่เลยแต่ว่าปากเราก็พูดไปก่อนแล้วว่าเปล่าฮะเหมือนกับว่ามันเป็นระบบอัตโนมัตินะครับก่อนที่จะมาคิดได้ภายหลังว่าเฮ้ยทำไมเราต้องโกหกด้วยแล้วก็รู้สึกผิดภายหลังนี่แหละที่นั่นแหละครับคุณป้าเคที่ก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าคุณลุงคนนี้อาจจะรู้สึกผิดแล้วจะเดินมาขอโทษก็เลยได้เดินตามคุณป้าออกมาป้าแกนะครับก็เลยได้หันควับออกไปมองคุณลุงครับแต่ถ้าว่าคุณลุงเนี่ยกลับเงียบไม่ได้พูดอะไรครับป้าแกก็เลยถามไปตรงๆเลยว่า ขอโทษนะคะไม่ทราบว่าเมื่อกี้นี้เนี่ยคุณเผลอทำก้นบุหรี่อะไรมาจี้ตูดอีฉันหรือเปล่าคะซึ่งถ้าหากเพื่อนๆเป็นคนที่ไม่ได้ทำอะไรผิดแบบนี้เนี่ยเมื่อมีคนมาถามเรา moment แรกก็คงจะเป็นแบบเปล่านี่คุณพูดอะไรเนี่ยคุณจะบ้าไปแล้วหรือไงแต่ทว่า moment ที่ชายคนนั้นได้ตอบกลับป้านะครับมันกลับไม่ใช่อย่างนั้นครับเพราะคุณลุงได้ตอบกลับมาว่าอย่าลืมไปซื้อสติกเกอร์ไลน์ของ FNDiary ด้วยนะครับแค่เข้าไปในช็อปไลน์แล้วก็พิมพ์คำว่า FNDiary เท่านั้นเองก็จะเจอกับทั้งธีมน่ารักแล้วก็สติกเกอร์อันหลากหลายเลยไม่ใช่แล้วฮะตาลุงนะครับก็ได้พูดขึ้นมาว่า มันรู้สึกเหมือนกับโดนผึ้งต่อยใช่ไหมล่ะจ๊ะหลังจากนั้นเขาก็ยิ้มให้ป้าแล้วก็เดินจากไปเลยครับทิ้งให้คุณป้าเคที่ของเราเนี่ยอยู่ในอาการอึ้งกิมกี่ที่แบบพูดอะไรไม่ถูกว่านี่ฉันกำลังเจอกับอะไรอยู่เนี่ยเพราะแน่นอนล่ะครับว่าไอ้คำพูดแบบนี้เนี่ยมันต้องไม่ใช่คำพูดธรรมดาที่คนเขาพูดกันแน่แล้วอีตาลุงนี่เป็นใครแกรู้ได้ไงว่าฉันเจ็บปวดราวกับผึ้งต่อยแสดงว่าอีตาแก่นี่มันต้องมีอะไรพิลึกพิลั่นแน่เลยแต่ทว่าด้วยความที่หลังจากคุณลุงพูดปุ๊บนะครับแกก็เดินจากไปบวกกับว่าคุณป้าเนี่ยก็ยังไม่ได้แน่ใจแน่นอนว่าอะไรมันได้เกิดขึ้นกับเธอจะไปจิกอินลุงนี่มาจิกตบก็จะใช่เรื่องเปล่าสิ่งที่คุณป้าเคที่ของเราได้ทำนะครับก็คือเดินกลับไปที่รถครับแล้วก็ได้ไปเปิดดูบาดแผลของเธอเองตรงที่เธอได้โดนจวกเข้าไปนะครับที่เธอก็พบว่าร่องรอยนั้นน่ะมันไม่ใช่ร่องรอยของการจี้จากบุหรี่ธรรมดาครับแต่ทว่ามันเป็นแผลเหมือนรูเข็มนี่เลยและรอบๆรูนะครับก็เหมือนกับว่าจะมีตุ่มอะไรขาวๆขึ้นด้วยฮะซึ่งเธอก็งงมากว่าแบบเฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็เลยคิดจะรีบขับรถกลับไปบ้านเพื่อนำเรื่องราวเหล่านี้ไปบอกให้คนที่บ้านเธอได้รับรู้เลยนะครับแต่ในระหว่างที่คุณป้ากำลังขับรถอยู่เนี่ยคุณป้าก็เริ่มรู้สึกมีอาการปวดแสบปวดร้อนตรงบั้นดากตรงที่เธอโดนจิ้มมานะฮะ ที่เมื่อ moment มันมาถึงตอนนี้นะครับในหัวของคุณป้าก็เหมือนกับจะเริ่มปะติดปะต่อเรื่องได้ถูกแล้วว่าไอ้การที่เจ็บๆนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดมาจากที่ไอ้ตะลุงนั้นเนี่ยเอาเข็มอะไรมาฉีดในร่างกายเธอหรือเปล่าแล้วเข็มนั้นมันจะมีอะไรล่ะมันจะเป็นยาพิษสารหนูหรือว่าอะไรแปลกๆที่ทำให้เธอได้ตายในระยะเวลาไม่นานอีกหรือเปล่าซึ่งด้วยความกลัวการซีม่องเท่งแบบนี้นะครับคุณป้าแกเนี่ยก็ถึงกับต้องจอดรถกลางคันเลยแล้วก็ได้โทรกลับไปที่บ้านเธอไปบอกเรื่องนี้ให้กับลูกชายเธอฟังก่อนนะครับประมาณว่า มันได้เกิดเรื่องราวเลวร้ายขึ้นกับแม่นะที่แม่ก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรแม่หวังว่าแม่จะขับรถกลับถึงบ้านได้โดยปลอดภัยแต่ถ้าไปไม่ถึงเนี่ยแม่ก็อยากจะบอกให้ลูกรู้ว่าแม่รักลูกนะซึ่งก็ต้องบอกว่าโชคดีมากนะครับที่คุณป้าเคที่แกเนี่ยสามารถขับรถกลับมาถึงบ้านได้โดยที่เธอไม่เป็นอะไรครับที่เมื่อมาถึงเสร็จเนี่ยป้าเคที่แกก็ไม่รอเลยรีบหมุนโทรศัพท์ไปหาโปลิสโดยด่วนนะครับแล้วก็เล่าเรื่องราวดังกล่าวทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับเธอให้โปลิสฟัง ที่เมื่อโปลิสได้รับเบาะแสดังกล่าวมาแล้วเนี่ยพี่โปลิสทั้งหลายแหล่นะครับก็ไม่รอช้าครับดำเนินเดินทางไปยังซูเปอร์มาร์เก็ตอันนั้นที่ป้าได้เกิดเรื่องขึ้นเนี่ยแหละแล้วก็ไปขอทางซูเปอร์นะครับดูกล้องวงจรปิดดูที่ภาพในกล้องเนี่ยมันก็จะโชว์เหตุการณ์เหมือนกับที่แอดได้เล่าให้เพื่อนๆฟังไปในตอนแรกแหละครับว่ามีคุณลุงไปเดินชนป้าแล้วป้าสะดุ้ง ที่เมื่อเห็นดังนี้นะครับโปลิสก็เลยไม่รีรอเลยครับรีบออกตามหาอิตาตัวลุงดังกล่าวซึ่งรู้ว่าใช้ใส่บ่าแบกหามนะครับคือก่อนหน้าที่คุณป้าจะมาแจ้งเรื่องนี้ให้กับตำรวจทราบเนี่ยเอาจริงๆแล้วนะครับมันก็เคยมีบุคคลปริศนาได้โทรมาแจ้งเรื่องราวนี้เนี่ยกับตำรวจแนวที่คล้ายๆเดียวกันแหละครับเป็นหญิงคนหนึ่งที่บอกว่าเธอเนี่ยได้รู้สึกเหมือนกับโดนตะแปะคนหนึ่งมาจิ้มจึกที่บ้านดากเธอครับแล้วก็หายวับไปแต่ทว่าในตอนนั้นเองก็เหมือนจะหาหลักฐานอะไรไม่ได้เรื่องนี้ก็เลยเงียบนะครับแต่เอาเป็นว่าพอมาถึงเรื่องของคุณป้าเคที่แล้วเนี่ยพี่ตำรวจแกนะครับก็ไปสามารถจับอิตาลุงคนนี้ได้ครับซึ่งเขาเนี่ยจะเป็นชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโทมัสไบรอนสตีแมนนะฮะซึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจับได้ที่บ้านหรือจับได้ที่รถคุณลุงแกแต่ถ้าว่าเมื่อตำรวจได้จับเสร็จแล้วไปค้นที่รถของตะลุงเนี่ยตำรวจก็ต้องอึ้งกับสิ่งที่เจอเลยครับเพราะบริเวณประตูรถของตะลุงนี้เนี่ยมันก็ยังได้มีเข็มฉีดยาที่มียาเหลวปริศนาอยู่แล้วครับที่นั่นก็หมายความว่าตะลุงนี้เนี่ยอาจจะกำลังเตรียมการไปทำภารกิจของเขาครั้งต่อไปก็ได้ซึ่งเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆก็คงจะสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าแล้วไอ้ของเหลวที่มันอยู่ในเข็มนั้นเนี่ยมันคืออะไรล่ะแอดก็อยากให้เพื่อนๆลองทายกันมาดูในเม้นต์ด้านล่างหน่อยนะครับเอาใช้ความคิดสร้างสรรค์แบบสุดๆเลยนะซึ่งในระหว่างที่รอกันพิมพ์นะครับแอดก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ช่วยแชร์คลิปนี้ไปเพื่อให้เป็นประโยชน์กับการระวังตัวกับบุคคลที่เรารักหน่อยละกันว่าโลกเราเนี่ยมันมีเรื่องเพี้ยนๆได้เกิดขึ้นแบบนี้นะครับคราหน้าคราหลังไปเดินซูเปอร์หรือเอาง่ายๆไปเดินที่ไหนก็ได้เราจะได้ระวังตัวกันนะครับเอาเป็นว่าทายกันได้หรือยังว่าไอ้ของเหลวที่ว่านี้เนี่ยมันคืออะไรครับถ้าใครยังทายไม่ได้เนี่ยก็ใบ้ให้แล้วกันว่าของเหลวนั้นนะครับจะมีลักษณะเป็นเมือกเมือกใสๆเหมือนกับน้ำกะทิข้นๆหน่อยนะครับที่การจะทายให้ถูกนะครับสมองของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะต้องมีความสกปรกนิดนึงฮะพอจะนึกออกกันหรือยังนั่นแหละฮะถ้าหากใครคิดว่าไอ้ของเหลวที่อยู่ในกระเป๋าฉีดยานี่มันคือ น้ำแหนมนะครับมันก็ใช่ฮะเพื่อนๆทายถูกแล้วเพราะหลังจากที่แพทย์ได้ส่งไอ้ของเหลวเนี่ยไปตรวจในห้องแลบดูก็พบว่ามันคือน้ำแหนมของอีตาลุงนี่ครับที่แบบแกมีความโรคจิตคิดอยากจะฝากน้ำแหนมตัวเองลงในร่างของคนอื่นน่ะทว่าเรื่องมันยังไม่จบแค่นี้ครับเพราะหลังจากที่มันได้เกิดเรื่องอุบาทนี้แล้วนะครับตำรวจก็จำเป็นจะต้องไปสืบเรื่องราวของคุณลุงต่อให้รู้ว่าแกเป็นคนยังไงให้ได้ล้ำลึกมากขึ้นใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยโปลิสก็เลยเดินทางไปที่บ้านของคุณลุงเพื่อไปสืบค้นยังบ้านทั้งหลังเลยแล้วก็พบว่าในบ้านนี้เนี่ยมันมีเข็มฉีดยาที่ได้บรรจุของเหลวอันอุบาทของคุณลุงแกเนี่ยอยู่เต็มเพียบเลยครับคือเอาง่ายๆเหมือนกับพวกกระสุนที่มันเรียงรายเป็นไอเทมไม่เก็บอยู่ในเกมเอามาใช้กันนะโอ้ my god ขออภัยสำหรับคนที่กำลังกินข้าวอยู่ด้วยนะครับ แต่เอาเป็นว่าเมื่อหลังจากที่ได้รู้เรื่องราวความจริงทั้งหมดนี้แล้วเนี่ยคุณป้าเคที่ของเรานะครับก็ต้องถูกรีบส่งตัวไปยังโรงพยาบาลโดยด่วนเลยให้หมอไปตรวจดูนะครับว่าคุณป้าเนี่ยมีติดเชื้อโรคอะไรหรือเปล่าแล้วก็ต้องรอกว่าอีก30วันด้วยนะครับคือไม่รู้ว่าไอ้น้ำโสโครกของอิตาลุงนี้เนี่ยมันจะมีพิษอะไรหรือมันจะไปทำให้คุณป้าแกท้องได้หรือเปล่าเพราะอันนี้นะครับมันจะมีคดีแปลกๆอันหนึ่งที่เดี๋ยวไว้วันหลังจะมาเล่าให้ฟังดีกว่าคือมันจะเป็นคดีของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่เธอได้ท้องโดยที่ เธอไม่ได้ไปโอโบจามะกับชายฮะซึ่งไอ้เรื่องนี้เองตอนแรกเนี่ยแอดก็คิดว่ามันเป็นเรื่องโกหกนะครับแต่พอไปหาคดีมาดูจริงๆเนี่ยมันเป็น คดีที่เคยเกิดขึ้นเมื่อยุค 80 จริงๆครับที่ถ้าใครไม่อยากพลาดคดีเด็ดๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่อง FNDiary ของเราด้วยนะครับหรือถ้าจะให้เจาะจงเลยก็คือแอดมี playlist คดีไดอารี่ให้ได้ฟังกันแบบยาวๆเลยนะครับในนั้นมีคดีเด็ดๆแปลกๆให้ฟังกันเพียบแต่เอาเป็นว่าทีนี้เนี่ยเรากลับมาที่เรื่องของอิตาลุงนี่กันดีกว่าครับซึ่งจากคำแถลงการของตำรวจนะครับตำรวจเขาก็ได้เชื่อว่าไอ้คดีของแม่นางเคที่นี้เนี่ยมันคงจะไม่ใช่คดีครั้งแรกหรือว่าครั้งที่2ครั้งที่3ของคุณลุงแน่แต่ว่าน่าจะเป็นครั้งที่10แล้ว และก็ได้ตีความว่าคุณลุงคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีความผิดปกติทางจิตๆหน่อยๆนะครับคือจากการที่เขาได้จิ้มเข็มจึกไปยังคนอื่นแล้วทำหน้าไม่รู้สึกอะไรนะครับหนำซ้ำยังตีหน้าแกล้งทำเป็นคนดีเดินไปช่วยคุณป้าแกอีกแต่ตำรวจก็บอกว่ามันจะไม่ใช่โรคจิตที่แบบเขาเป็นบ้าอะไรนะเพราะดูจากภาพกล้องวงจรปิดที่คุณลุงแกเนี่ยได้เดินเข้าไปฉกผู้หญิงแบบเนิบๆแบบนี้แล้วก็ไอเทมที่คุณลุงได้เตรียมการมาไว้นะครับมันก็เป็นการบ่งบอกเขาว่าสติสตางค์เขาเนี่ยมันยังอยู่ครบถ้วนครับในการที่จะวางแผนอะไรแบบนี้คือคุณลุงได้เตรียมการมาก่อนแล้วว่างั้นเถอะไม่งั้นคงจะไม่ได้ทำการอย่าง smooth แบบนี้หรอกครับ #smoothcriminal ของจริง และเมื่อตำรวจได้สืบไปอีกลงลึกยังประวัติของตาลุงนี่นะครับก็พบว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณลุงเขาเคยไปก่อคดีมาก่อนแล้วเมื่อปี 2013 นะครับที่อันนี้จะเป็นคดีอะไรแอดก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าในข่าวนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้บอกมาแต่เอาเป็นว่าตาลุงนี้เนี่ยต้องเป็นคนที่ไม่ดีอยู่ในกมลสันดานมานานแล้วแน่เลยดังนั้นนะครับพอถึงเวลาที่ศาลจะตัดสินพิพากษาเนี่ยศาลก็เลยได้ให้โทษคุณลุงแบบไม่เห็นใจชายคนนี้ไม่ต้องรอลงทันบนอะไรก่อนเลยนะแต่ว่ารับโทษไปเลยจ้าเป็นการไปลงซังเต10 ปีพร้อมกับการที่เขานะครับจะต้องถูกนำตัวไปเช็คสภาพจิตยังโรงพยาบาลต่างๆนะครับก็เอาเป็นว่าถ้าหากเพื่อนๆจะไปเดินอะไรที่ไหนเนี่ยก็ขอให้ระวังตรงระวังตัวมีสติอยู่ตลอดเวลาแล้วกันนะครับเพราะใครจะไปรู้ครับว่าอยู่ๆเราไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยมันก็มีคนบ้าเดินมาบวกเราได้ฮะสำหรับใครที่มี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผมและวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเนอะบ๊ายบาย